เชิญท่านเทวฤทธิ์ ท่านกระทู้ถามครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามครับ ก็ขอขอบคุณท่านประธานนะครับที่บรรจุ กระทู้ถามนี้แล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ ได้มาตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจานี้นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับ สืบเนื่องจากช่วงเวลา1หรือ2วันที่ผ่านมานะครับมันมีกระแสนะครับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเป็นธรรมนะครับจากเหตุที่นายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับหรือเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะนะครับแล้วก็เป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทถูกกล่าวหาถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับว่า ดำเนินการจัดซื้อและได้สั่งซื้ออนุมัติให้จัดซื้อวัสดุ วิทยาศาสตร์การแพทย์รายการเวชภัณฑ์ชุดตรวจค้นผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสนะครับ 2019 นะครับหรือ ATK อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยฮะมีวงเงินไม่เกิน2ล้านบาทถ้วนนะครับจำนวน5ครั้งเป็นการแบ่งซื้อเวชภัณฑ์ชุดตรวจ ATK อันเป็นการฝ่าฝืนต่อระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ 2560 เป็นการปฏิบัติการ ราชการเพื่อแสวงหาประโยชน์อันมิควรได้สำหรับบริษัทผู้ขายและผู้อื่นและทำให้เกิดความเสียหายแก่ราชการร้ายแรง โดยทราบมาว่าในช่วงที่นายแพทย์สุภัทรเนี่ยฮะได้มีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ได้ในทางสื่อหรือว่าในทางสังคมสาธารณะเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นช่วงแพทย์ชนบทบุกกรุงนะครับหรือช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2564 แน่นอนเราจะจำกันได้นะครับช่วง4ปีที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงที่ไวรัสโควิดระบาดอย่างหนักและเชื้อตรงนั้นก็เป็นเชื้อที่แรงโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนั้นก็มีปัญหาวิกฤตการณ์ในเรื่องของชุดตรวจหรือว่าการสาธารณสุขอย่างยิ่งนะครับซึ่งในช่วงวันนั้นนะครับ ก็มีนายแพทย์สุภัทรเนี่ยฮะแกนนำนะครับของคณะแพทย์ช่วงนั้นนะครับก็มีการซื้อนะชุดตรวจ ATK ยี่ห้อ Standard Q นะครับที่องค์กรอนามัยโลกรับรองนะครับในราคาชิ้นละ230 บาทภายใต้เงื่อนไขการให้เครดิต180 วันท่านประธานครับ หลายคนน่าจะรู้จักนายแพทย์สุภัทรแล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมขออนุญาตพูดถึงท่านสักนิดหนึ่งนะครับนายแพทย์สุภัทรเนี่ยครับถือว่าเป็นบุคลากรทางแพทย์การแพทย์คนสำคัญแล้วก็มีบทบาทนะครับในวงการสาธารณสุขเป็นคนที่อุทิศตนต่อประชาชนนะฮะมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะอย่างพื้นที่จะนะนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็สิ่งที่ปรากฏเป็นประเด็นที่มาเป็นคำถามในวันนี้ก็คือกรณีที่ท่านนะครับย้อนกลับไปเมื่อ4ปีที่แล้วนะฮะช่วงที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าช่วงที่แพทย์ชนบทบุกเมืองนะครับบุกกรุงนะครับเพื่อ หรือว่าช่วงวิกฤตโควิด 19 เนี่ยครับที่กรุงเทพมหานครต้องเผชิญหน้านะครับกับวิกฤตด้านสาธารณสุขขณะนั้นหากไม่เกิดการตรวจค้นเชิงรุกอย่างนโยบายหรือว่าปฏิบัติการของแพทย์ชนบทเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยฮะอาจจะได้รับผลกระทบอย่างสาหัสนะครับในตอนนั้นเนี่ยฮะด้วยความที่ปฏิบัติการอันเนี้ยนะครับทำให้มีผู้ตรวจค้นหานะครับได้พบเชื้อจำนวนมากและได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ต้องย้อนกลับไปนะฮะว่าห้วงเวลานั้นเชื้อรุนแรงมากหลายคนก็ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือรับวัคซีนก็ยังไม่เพียงพอนะฮะแต่ขณะเดียวกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะคณะกรรมการสอบจริยธรรมนะฮะอย่างไรเราก็มีการสอบนายแพทย์สุภัทรนะฮะฮาสุวรรณกิจนะฮะพร้อมทั้งเสนอปลดออกจากราชการโดยอ้างว่าการจัดซื้อ ATK ครั้งนั้นนะฮะไม่เป็นไปตามระเบียบนะฮะทั้งที่โรงพยาบาลหลายแห่งนะครับต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับโรงพยาบาลหลายแห่งในช่วงเวลานั้นก็มีการใช้แนวทางในการจัดซื้อเดียวกันนะฮะแต่กลับไม่มีการตรวจสอบเอาผิดแต่อย่างใดมีแต่ท่าน นายแพทย์สุภัทรคนเดียวนะครับจึงขอเรียนถามนะฮะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปยังผ่านไปยังท่านประธานว่าการจะบอกว่านายแพทย์สุภัทรเนี่ยฮะจัดซื้อแพงไหมเนี่ยฮะควรเปรียบเทียบข้อมูลหรือไม่นะครับจึงขอทราบนะฮะข้อมูลการจัดซื้อ ATK ในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะช่วงที่กรมควบคุมมลพิษซึ่งปลัดกระทรวงนะฮะสาธารณสุขคนปัจจุบันคือนายแพทย์โอภาสนะครับ การกวินพงศ์นะฮะซึ่งตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับขออภัยไม่ใช่กรมควบคุมมลพิษกรมควบคุมโรคนะครับในขณะนั้นนะฮะขอทราบว่าข้อมูลโรงพยาบาลอย่างเช่นพระนั่งเกล้าหรือโรงพยาบาลบุราคัมเนี่ยฮะมาเปรียบเทียบด้วยได้ทำการเปรียบเทียบหรือไม่นะครับเพื่อจะบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างการจัดซื้อของนายแพทย์สุภัทรเนี่ยฮะมีปัญหาหรือว่าแพงไปนะครับแล้วก็ประการที่2ครับท่านประธานครับขอจาก ข่าวสารที่เผยแพร่นะฮะมีโรงพยาบาลนะฮะที่ทำการจัดซื้อชุดตรวจ ATK ในช่วงที่แพทย์ชนบทบุกกรุงเนี่ยฮะ หลายโรงพยาบาลนะครับเช่นเดียวกับที่นายแพทย์ โรงพยาบาลจะนะที่นายแพทย์สุภัทรนะฮะเป็นผอ.อยู่นะครับแต่ไม่มีการตั้งกรรมการสอบเลยนะฮะอีกทั้งคณะกรรมการสอบวินัยเนี่ยฮะก็ดันมีมติในวันที่15 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยอ้างนะครับว่าตัวของนายแพทย์เนี่ยครับสุภัทรเนี่ยฮะได้ทำให้ เกิดเสียหายในราชการเสียหายนะครับแต่ไม่เรียกตัวของนายสุภัทรนะฮะนายแพทย์สุภัทรนะฮะไปสอบสวนหรือให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะทั้งที่เป็นมติวินัยร้ายแรงนะครับประเด็นเหล่านี้นะครับ ต้องเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะถูกกระแสสังคมตั้งคำถามว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่เนื่องจากโรงพยาบาลอื่นที่ร่วมโครงการเดียวกันก็ไม่ได้ถูกตรวจสอบนะครับขณะเดียวกันกระแสสังคมเนี่ยฮะก็ ตั้งคำถามตรงนี้นะครับก็เลยเรียนสอบถามไปยังท่านรัฐมนตรีมองถึงประเด็นนี้เป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่หากว่ามองเป็นการเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมนะทางท่านรัฐมนตรีมีแนวทางดำเนินการอย่างไรจึงขอทราบรายละเอียดณที่นี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอเชิญ ท่านรัฐมนตรีตอบกระทู้ถามครับ เป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ครับส่วนอื่นอยู่ระหว่างสอบสวนด้วยครับ
ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขออนุญาตได้ตอบกระทู้ถามสดของ ท่านเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภา ในประเด็น ของคุณหมอสุภัทร ในข้อเท็จจริงแล้ว ในเรื่องนี้มีการร้องเรียน เมื่อมีการร้องเรียนเนี่ยกระทรวงก็ สั่งให้ผู้ตรวจสอบภายใน ได้ ไปทำการตรวจสอบ ผู้ร้องเรียนเนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่มาจากจังหวัดสงขลา หัวหน้า ผู้ตรวจสอบภายในลงพื้นที่โรงพยาบาลจะนะโรงพยาบาลระโนด นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้น การจัดซื้อจัดจ้างในปี 2564 แต่มีการตรวจสอบ ดังกล่าวนั้นในปี 2566 พบความบกพร่องในการบริหารในฐานะผู้อำนวยการ คือการจัดซื้อจัดจ้าง ATK เรื่องของการอนุมัติแบ่งซื้อแบ่งจ้าง ในประเด็นที่สองการเดินทางมากรุงเทพเพื่อกิจกรรม แพทย์ ชนบทบุกกรุง เป็นประเด็นที่สอง ในประเด็นที่สามการสร้างอาคาร8ชั้น ที่มีการเปลี่ยนแบบ โดยไม่มีการแก้ไขสัญญา การสั่งการเปลี่ยนแบบโดยพลการ และมีเรื่องปลีกย่อย ทางการจัดซื้อพัสดุเช่นการแปลงสภาพรถราชการ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขรับเรื่องก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน วินัย นะครับเมื่อทราบว่ามีมูลแล้วก็สอบสวน วินัยร้ายแรงและไม่ร้ายแรง ตามระเบียบของกพ.มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการทั้งหมด3ครั้ง ชุดที่1มีการตั้งคณะกรรมการและมีการร้องเรียนว่า กรรมการ ที่เป็นอยู่นั้นอาจจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูก กล่าวหาก็มีการเปลี่ยนเป็นชุดที่2 ชุดที่2เปลี่ยน ได้รับการ เปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเลขานุการคณะกรรมการชุดดังกล่าวนี้ได้เปลี่ยน อาชีพ จากกระทรวงสาธารณสุขไปเป็น สำนักงานอัยการสูงสุดก็จะมีการเปลี่ยนคณะกรรมการอีกครั้งเป็นครั้งที่3การดำเนินการชุดที่3อยู่ระหว่างการสอบสวน และจัดทำรายงานผล เมื่อวันศุกร์ที่15สิงหาคมที่ผ่านมานี้ก็มีมตินะครับแต่มติยังเป็นความลับ ผมไม่ทราบว่ามติเป็นเช่นไรนะครับ มตินี้จะต้องถูกเสนอไปยังท่านปลัดกระทรวง เพื่อเอาเข้าที่ประชุมอกพ.กระทรวง ซึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน การประชุมก็จะเกิดขึ้น ในเดือน กันยายนที่จะถึง ดังกล่าวนี้ การดำเนินการในการสอบสวนตรงนี้เนี่ย ต้องเรียนว่า ทำไมไม่ไปตรวจสอบ ในโรงพยาบาลอื่นด้วย ผมเรียนว่าการตรวจสอบดังกล่าวนั้นเนี่ย ในส่วนใหญ่ที่พวกเรานักการเมืองนะครับ โดน ทำการ ตรวจสอบหรือถูกร้องเรียน ถ้าไม่มีคนร้องเรียนเนี่ย เรื่องดังกล่าวนั้นการตรวจสอบจะช้า เพราะไม่มีการติดตาม ถ้าหากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอยากจะให้มีการตรวจสอบที่โรงพยาบาลไหนท่านก็ชอบด้วยที่จะทำหนังสือร้องเรียน ว่าโรงพยาบาล นั้นนี้โน่น เป็นอย่างไรในการที่ จัดซื้อจัดจ้างเหมือนกันควรจะสอบเพิ่มหรืออย่างไรนี้ก็ดำเนินการด้วย ในใจผมเนี่ยผมเข้าใจเลยนะครับในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอย่าง ATK เนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วน ที่จะต้องซื้อเพื่อบริการประชาชนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย แต่เรื่องในลักษณะนี้มันมีระเบียบของทางราชการ ผมเข้าใจครับ ผมเคย ตระหนัก และเคยขอร้องให้ราชการ ได้พยายามร่างกฎหมาย ผมใช้คำว่า law of efficiency ของคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดแต่มันผิดระเบียบ ทางราชการก็รู้อยู่แล้วว่าผิดระเบียบนั่นหมายความว่านั่นคือ เรื่องของทุจริต ประเภทหนึ่งเหมือนกัน ผมเคย กำกับดู งานในส่วนของปปท.นะครับการทำอะไรที่ผิดระเบียบเนี่ย คือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของราชการ ที่จะต้องทำให้ถูกระเบียบ แล้วถ้าหากว่าสิ่งไหนที่จะต้อง ถูกตรวจสอบเหมือนกันก็ให้ชื่อมาแล้วตั้งกรรมการสอบสวนมีผู้ร้องเรียนนี่คือระบบที่เป็นอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เราจะต้อง ติดตามดูในส่วนของการดำเนินการนะครับ เพราะว่าเรื่องทั้งหลายยังไม่ส่งถึงผมนะครับผมจะให้ความเป็นธรรม ดีที่สุดนะครับในสิ่งที่ เมื่อได้เห็นข้อมูลในเรื่องดังกล่าวแล้วเพราะว่ายังไม่ได้มีการประชุมนะครับล่าสุดยังพอมีเวลาอยู่ที่จะ สั่งการให้เกิดประโยชน์กับทุกๆฝ่ายแต่อย่างไรก็ตาม ในเรื่องที่เราได้พูดคุยกันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ของทางราชการอะไรที่มันยังขาดเหลือท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็สามารถจะแนะนำให้ความเพิ่มเติมได้นะครับ ผมยินดีที่จะรับเรื่องนี้เพื่อไปดูให้ละเอียดขึ้นขอบคุณครับท่านประธานครับ
ก็เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์นะครับ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ได้กรุณาชี้แจงนะครับก็เข้าใจนะครับเรื่องของกระบวนการนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็มีประเด็นที่เป็นประเด็นคำถามที่สาธารณชนตั้งคำถามซึ่งจะส่งผลต่อกำลังใจนะครับต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ในสถานการณ์วิกฤตนะครับก็หากเป็นไปได้นะครับในเดือนกันยาเข้าใจว่าเดือนกันยาจะมีความกระจ่างชัดตามที่ท่านรัฐมนตรี ได้พูดถึงกระบวนการนะครับ ในเรื่องของถ้าหากว่ากระบวนการ การเปิดเผยข้อมูลนะครับในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าจะช่วยคลายความกังวลเป็นไปได้ไหมว่าที่ท่านรัฐมนตรีจะให้คำมั่นว่าถ้าช่วงนั้นที่มีข้อมูลจะมาถึงท่านเนี่ยก็จะทำให้จะเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเพื่อให้ทางผู้ที่ถูกร้องหรือจะไม่รู้ผลจะเป็นยังไงในห้วงเวลานั้นนะครับ จะได้ ไม่คาใจหรือว่าจะได้เข้าใจเหตุและผลของ ปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงคำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นนะครับเป็นไปได้ไหมครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับอะไรที่ ไม่เป็นข้อกำหนด ว่าเป็นเรื่อง ความลับผมยินดีฮะจะเปิดเผยให้นะครับแต่ถ้าเป็นข้อกำหนดหรือเป็นระเบียบของทางราชการ ก็จนใจที่จะทำอย่างนั้นนะครับจะให้ความร่วมมือเต็มที่ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ